เสียงเจ้าของนามาแล้ว เจ้าของนามาแล้วเจ้าของ เจ้าของนามาแล้วเจ้าของนามาแล้ว มาลักฮวกมาลักฮวก เจ้าของนามาแล้ว
ก่อนตั้งแต่น้ำมันสิแห้งไหมเนาะ
เจ้าเจ้าฝ้าวไปเอาปลาปล่อยเลย
บ่อันไปแก้วแล้วว่าแล้วบ่เหรียญซื้อดอก
เอาเอาไปให้เล่าเลยสัน
อันแล้วว่าให้อันอันอันป้าหมอนเราเอาไปตัวหนึงเจ้าเอาไปต้มไปคนตัวหนึงโลด
โอ้ยปานนั้นสิว่าสิเอาปล่อย
แล้วว่าเขาบ่เหรียญซื้อเด้
เอาเอาไปปล่อยรอดอย่าน้องเอาปล่อยรอดเหลือตนมัน เออบ่ต้องกินดอก เจ้าเอาไปปล่อยเลยคนเหลือตนมัน ได้บุญพร้อมเด้
คือว่าอันให้ไปคนมาต้ม
ก็แล้วแต่ให้เราจักโตก็ได้ อันหนึงเจ้าเอาปล่อย สอนห่วงอิหยังบ่เสียปลา อันอันน้ำน้อยๆพากันหาปลาบ่ได้เงินไหลาย
โอ้ยอัน งมอยู่ตั้งหลายมื้อเด้ลูกศิษย์ข่อยละเงือดหลาย
มันตากแดดนี่หมอเนาะมันตากแดดจะเปียวเลย เอาไปให้อัน เอาไปให้เราอัน ต้มตัวหนึงก็ได้
ซ้ำกันดีคือหยัง นาลิ้นมามาเจ้ พี่น้อง พี่น้องดอกอันที่หยังก่อน หมู่เว้นมันสิไปอันสัมภาษณ์นำกันเพิ่นเลยมาส่งลูกเพิ่นเพิ่นเลยมา
อืม คือว่าสอบได้ครู่ ปะโท
สัมภาษณ์
ปัดปัดปัด คนมันสิได้เป็นมันก็ได้เป็นดอก
ได้
คนมันสิได้เป็นมันก็ได้เป็น
เอาอัน
พูนไปเอาเลยอยู่สวิงงุ้มไว้อยู่นั่นจะเอาไปปล่อยเลย ตัวหนึ่ง
<laughs> สอนแต่ได้หลาย เศร้าสอนแล้วนะ
นั่งพักกินเขาว มัน แม่มหมอน หมอน ท้องมันไข่แล้ว
โอ้มันอันนั้นซื่นพ้องลงซื่อ
หมอนมันสิตายแล้วดิ มามามาหยังเนี่ย เธอมาทำอะไรจ๊ะเปียว ทำอะไรจ๊ะ หมาเจ้าตินี่
หมาชาบัว
เอาไปแล้วต้มจักโตก็ได้